บ้านจำปาสร้างอาชีพสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าใหม่นะครับ นั่นก็คือเครื่องคั้นน้ำส้มไฟฟ้าแบบโดมรุ่นมือโยกครับ เข้ามาดูใกล้ๆครับ ฝาด้านบนทำจากสแตนเลสนะครับ แล้วก็ด้านที่เป็นโลหะทั้งหลายจะเป็นอลูมิเนียมปัดทรายนะครับ สะอาดแข็งแรง มาดูด้านในครับ ชุดนี้คือชุดคั้นนะครับ พลาสติกเป็น ABS นะครับ แข็งแรงทนทาน แล้วก็ปลอดภัยต่อผู้บริโภคครับ นี่คือรูปคั้นนะครับ ส่วนตรงนี้คือ ฝาครอบกดคั้นซึ่งทำจากสแตนเลสนะครับ ด้านล่างนี้ที่เห็นเป็นรูๆนี้ก็คือตะแกรงกรองน้ำนะครับ มาดูด้านข้างนี้ครับ นี่คือสวิตช์ปิดเปิดนะครับ เป็นสวิตช์กันน้ำ ตอนนี้มาดูรูปทรงนะครับ จะสังเกตว่าตัวชุดคั้นเนี่ยจะเอนมาด้านหน้านะครับ ก็คือว่าเวลาเราคั้นเนี่ยน้ำส้มจะไหลออกมาด้านนี้โดยสะดวกครับ เพื่อความเข้าใจในการทำงานของเครื่องคั้นน้ำส้มรุ่นนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะ สาธิตวิธีการใช้งานโดยใช้ส้มจริงนะครับ มาลองคั้นให้ดูเพื่อให้เห็นประสิทธิภาพของมัน ก่อนอื่นให้กดสวิตช์ครับ วางผลส้มลงไปตรงกลางครับ แล้วก็กด ออกแรงกดให้มีน้ำหนักกดลงไปนะครับ แล้วเครื่องจะหมุนทำงานตามแรงกดของเรา น้ำและเนื้อหายไปหมดนะครับ ถ้าอยากจะใช้มือกด ลงไปตรงๆก็ได้นะครับ ให้จับส้มลักษณะนี้ ดูนะครับ จะเห็นว่าผลส้มที่ผ่านการคั้นนะครับ ทั้งน้ำและเนื้อก็จะแบบเป็นอย่างนี้ครับ หวานสดชื่นครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวและการสาธิตการใช้งานเครื่องคั้นน้ำส้มไฟฟ้าแบบโดมรุ่นมือโยก ขอบคุณที่ติดตามรับชม คิดถึงเครื่องมือทำอาหารสร้างรายได้คิดถึงบ้านจำปาสร้างอาชีพ สวัสดีครับ